ก่อนที่เราจะเรียนนะคะเอาละค่ะทั้งหมดยืนขึ้นทั้งต้นทางและก็ปลายทางค่ะ ฝึกอ่านได้ไหมลูกเราไปเตรียมตัวกับการอ่านได้ไหมคะ ปฏิบัติได้ใช่ไหมคะวันนี้หันหน้ามาทางคุณครูก่อนเราจะมาฝึกเพลงใหม่นะคะหันหน้ามาทางคุณครูค่ะลูก เรายังไม่ได้ฝึกกันนะคะแต่เพลงนี้เป็นเพลงที่ให้เด็กๆได้เห็นถึง คนไทยเรานะคะมีอาชีพหลากหลายทั้งหมดแถวตรง แถวที่หนึ่ง หันหน้ามาทางคุณครูลูก นะคะหันหน้ามาทางคุณครูก่อนเพราะว่าวันนี้จะลองให้เด็กๆเนี่ย ฝึกเพลง อาชีพต่างๆของคนไทยเรานะคะมีอาชีพหลากหลายแต่เด็กๆก็จะได้ฝึก ขยับขาไว้ เมื่อกี้ร้องเพลงอะไรคะลูกลุงมานี่เป็นชาวอะไรคะ ชาวนาลุงมาชื่อลุงมามีอาชีพทำนาเราเรียกว่าชาวนา ลุงมาเลี้ยงอะไรไปบ้าง เลี้ยงแมว เลี้ยงวัวเลี้ยงควายไว้ทำอะไรคะลูก ไว้ไถนาเลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวไว้ทำอะไรคะ ไว้เป็นเพื่อนเห็นไหมคะไว้เป็นเพื่อนลุงมามาดูสินี่ลุงมามาดูลุงมาของคุณครูนะลุงมาเนี่ยมีอาชีพอะไรคะลูก เกี่ยวข้าวก็คือชาวนานะคะชาวนาเป็นกระดูกสันหลังของชาติดังนั้นเด็กๆจะเห็นว่าอาชีพชาวนาเรามีอยู่ทั่วประเทศนะคะคุณพ่อคุณแม่ใครหรือบ้านใครทำนาบ้างยกมือขึ้น ยังมีห้องนี้หลายคนนะคะ1 2 3 4 5ผู้ชายมีไหมลูก6นะคะนี่เราเรียกว่า7คนห้องนี้เพื่อนๆปลายทางมีอาชีพชาวนาบ้างไหมคะยกมือขึ้นนะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างลุงมา ปลูกข้าวเมื่อเช้านี้คุณครูดูข่าวชาวนาจังหวัดอยุธยารีบเกี่ยวข้าวเนื่องจาก น้ำมาใช่ไหมลูกเรามีญาติอยู่อยุธยาหรือเปล่า นะคะเราจะเห็นว่าชาวนาก็เดือดร้อนเมื่อน้ำมาข้าวกำลัง จะเกี่ยวได้แต่ถ้าสมมุติว่าปล่อยไว้น้ำมาเยอะๆข้าวก็เป็นไง จมน้ำไปด้วยนะคะก็ชาวนาก็ไม่มีข้าวมาขายนะคะก็ขาดรายได้เช่นเดียวกันชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วมก็เดือดร้อนเมื่อเช้านี้คุณครูดูข่าวชาวบ้านก็บอกว่าเดือดร้อนชาวนาก็เดือดร้อนตอนนี้ทุกคนเดือดร้อนเนื่องจากนะคะภาวะน้ำท่วมทั้งนั้นเลยนี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะเอาคราวนี้คุณครูถามผู้ชายดีกว่ากลุ่มที่หนึ่ง นะคะเดี๋ยวตอบทีละคนเราไม่มีไมค์ถือเรามีแต่ไมค์สายใช่ไหมคะ ยืนตอบทีละคนดีไหมคุณครูให้ กลุ่มที่หนึ่งบอกอาชีพที่นักเรียนรู้จักมาคนละหนึ่งอาชีพเริ่มเจนพบเลยคนแรกเลยลูก เจนพบหรือเปล่า ใช่ไหมครับ บอกเพื่อนๆสิลูกหนูบอกมาหนึ่งอาชีพอาชีพอะไรที่หนูรู้อาชีพยืนตรงๆครับยืนพูดได้หรอ ยืนตรงๆครับหันหน้าดูกล้อง อาชีพอะไรนะลูก ไถนาก็คือชาวอะไรคะ ชาวนาเอาคนที่สอง อาชีพอะไรลูกคะ พยาบาลนะคะ อ้าวคนที่สาม คุณครูว่าคงจะไม่ถึงใช่ไหมลูก ได้ไหม อ้าวได้แค่นี้ทั้งนั้นมาตรงนี้ลูกมาตรงกลางเลยตันวิ่งมาที่ครูเดี๋ยวคุณครูขอตัวอย่างก็แล้วกัน คนที่สามสวัสดีเพื่อนๆก่อนแล้วเดี๋ยวบอก
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกันชัยมณีฉายครับ
ครับอ้าวบอกเพื่อนๆมีหนึ่งอาชีพที่เรารู้จัก ในชุมชนของเราใครนะลูก
ตำรวจ ตำรวจ
ตำรวจนะคะปรบมือให้หน่อยนะคะเมื่อกี้3คนแล้วเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป คนที่สี่วิ่งมาอย่างรวดเร็วครับกลับไปได้ลูก
สวัสดีครับผมชื่อปฏิภาณศรีพุ่มครับ
ครับ อาชีพที่เรารู้จักมีอาชีพอะไรบ้างในชุมชนของเรา
ชาวประมงครับ
ชาวประมงปรบมือให้หน่อยนะคะไม่เหมือนกันเลยเห็นไหมทุกคนเก่งมากเอาหัวหน้ามาครับ เก่งทุกคนเลยนะคะ
อาชีพ
บอกสวัสดีก่อนสวัสดีเพื่อนๆรู้จักเราหน่อยหัวหน้าห้อง
สวัสดีครับ ผมชื่อว่าเด็กชายกษิดิศ ชำนาญเดชสกุล อยู่ชั้นป.1/2 อาชีพของผมชื่อว่าอาชีพทำไร่
ทำไร่นะคะคุณพ่อทำไร่หรือเปล่าครับ
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำแล้วเรารู้จักทำไร่ไร่อะไรบ้างในหัวหินนี่มีไร่อะไรบ้างคะลูก ไร่อะไรคะ มีอะไรคะ สับปะรดใช่หรือเปล่า ที่บ้านปลูกสับปะรดไหมลูก
ได้ปลูก
ไม่ได้ปลูกนะคะชาวไร่อ้าวปรบมือให้หัวหน้าหน่อยนะคะ อ้าวอีกหนึ่งผู้ชายวิ่งมาเลยครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายภควัฒน์ วิชัยนรงค์
อะไรนะลูก สวัสดีครับผมชื่อแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายภควัฒน์ วิชัยนรงค์
ครับเก่งมากเอาบอกมาหนึ่งอาชีพลูก อาชีพอะไร เมื่อกี้ชาวไร่ไปแล้ว
อาชีพทหาร
ทหาร ทหารนะคะปรบมือให้หน่อยทหารเป็นรั้วของชาตินะคะ มาอีกหนึ่งคนนะคะคุณครูขอแถวเดียวก่อนนะลูกเดี๋ยวเราขอผู้หญิงบ้างสลับกันโอ้
ผมชื่อเด็กชายเกียรติศักดิ์แซ่ผู้ครับ
ค่ะ อาชีพอะไรอีกลูก
ชาวประมง
ชาวประมงเหรอลูก ชาวประมงไปแล้วเมื่อกี้ลองเปลี่ยน
ชาวสวน
ชาวสวนโอ้ชาวสวนปรบมือให้หน่อยนะคะผู้หญิงคนสุดท้ายมาก่อนค่ะ เดี๋ยวก่อนลูกนู่นแถวโน้นก่อนนะคะ แถวหนึ่งไม่ค่อยได้เห็นหน้ากัน
สวัสดีค่ะหนูชื่อพัฒนาสุข
ยืนตรงๆลูก
สวัสดีค่ะหนูชื่อ
นี่เป็นนักร้องเลยมาถึงเป็นนักร้องเลยนะคะอาชีพอะไรดีคะลูก
ชาวสวน
ชาวสวนเหรอคะชาวสวนแล้วเมื่อกี้เอาเป็นอะไรดีล่ะ เป็นอะไรดี เป็นนักอะไรดีลูก เป็นนักอะไรดี เป็นอะไรคะ โอ้นักธุรกิจก็ได้นักอะไรดีล่ะ
นักข่าว
โอ้เป็นนักข่าวเอาปรบมือให้หน่อยโตขึ้นอย่าเป็นนักข่าวนี่เองนะคะ แถวนี้คุณครูขอ3คนเอามาแล้วหนึ่งเดียวก่อนลูกให้หนึ่งหนุ่มก่อนหนึ่งหนุ่มคนนี้อยากมาบอกเพื่อนๆบ้างว่าอาชีพอะไรคะ
สวัสดีครับหนูชื่อพีรพล
ครับ โอ้เก่งมากเลยลูก เอาเงยหน้าตรงๆต้องมองกล้องไว้จะได้หล่อๆ บอกเพื่อนๆสิลูกอาชีพอะไรที่ผมชอบอาชีพอะไรที่ผมชอบ
คุณตำรวจ
อาชีพคุณตำรวจนะคะคุณตำรวจทำหน้าที่อะไรบ้างครับลูก ทำหน้าที่อะไรครับ
จับผู้ร้าย
ปราบผู้ร้ายถ้าผู้ร้ายมานี่ต้องไล่จับหรือเปล่า เดี๋ยวเราโตขึ้นอยากเป็นตำรวจไหม โอ้อยากเป็นตำรวจเอาปรบมือให้หน่อยนะคะ เก่งมากลูกนะคะอ้าวผู้หญิงแถวนี้หนึ่งคนนะคะวันนี้แถมก่อนหนึ่งคนนะ เอาเดี๋ยวตอบอาชีพไม่ให้เหมือนเพื่อนๆนะคะลูก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสิรินันท์จิตสุภาพ
ค่ะ
หนูอยาก เป็นอาชีพคุณครู
คุณครูเอาเก่งมากเลยเนี่ยติดใจเห็นคุณครูสอนอยากเป็นคุณครูบ้างนะคะปรบมือให้คุณครูของเรานะคะ คนที่สองมาเลยลูก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเจนจิรากันกันภัย อาชีพของหนู คุณครู
คุณครูเหรอคะหนูโตขึ้นหนูอยากเป็นคุณครูเหมือนกันโอ้นะคะผู้หญิงนี่ชอบเป็นคุณครูปรบมือให้หน่อยนะคะ อ้าวคราวนี้เรามาดูต่อนะคะ เดี๋ยวคุณครูมีคำถามให้อีกนะคะเอาเรามาดูต่ออาชีพในชุมชนของเรายังมีอีกมากมายเอามาดูภาพต่อไปที่คุณครูเตรียมให้ดูเราเรียกว่าเป็นอะไรคะลูก ช่างอะไรคะ ช่างซ่อมรถต้องมีไหมในปัจจุบันนี้เรามีรถใช้เยอะถ้าไม่มีช่างซ่อมรถ เราก็เป็นไงจอดรถไว้เป็นแถวเลยไม่มีใครซ่อมให้ใช่ไหมดังนั้นในชุมชนเราต้องมีช่างซ่อมรถเพื่อความสะดวกสบายนะคะแก่พวกเรานั่นเอง เอาอีกอาชีพหนึ่งอาชีพนี้ก็เป็นอาชีพที่เด็กๆเขาอยากเป็นกันเยอะเลยเราเรียกอาชีพอะไรคะลูก นักอะไรคะ นักอะไรคะ นักก่อสร้างก็บอกว่านักก่อสร้างก็คือวิศวกรนะคะวิศวกรก่อสร้างในเรื่องของสร้างอาคารสร้างบ้านเรือนสร้างโรงเรียนสร้างโรงแรมสร้างตึกรามบ้านช่องนั่นเองนะคะ เอาละอีกหนึ่งอาชีพในชุมชนเรา ชุมชนอาชีพอะไรคะ อะไรคะ ไปรษณีย์ไปรษณีย์ทำหน้าที่อะไรคะ ส่งจดหมายให้เด็กๆส่งจดหมายมายังโรงเรียนเห็นไหมวันๆลงไปรษณีย์มาที่เราเยอะเลยวันละ2 รอบมาของคุณครูบ้างของโรงเรียนบ้างของเด็กๆบ้างนะคะมาส่งกันมากมายเอาอาชีพ อะไรอีกที่ให้เด็กๆมีความสุข อะไรคะ มาดูสิอาชีพอะไรคะทำให้เด็กๆมีความสุขมีอะไรคะ มีการร้องเพลง นักดนตรีนี่กำลังบรรเลงแต่นักร้องอยู่ที่ไหนนะคะ เอาละมาอยู่ในชุมชนของเราอีก เด็กๆรู้จักดีเลยอาชีพอะไรคะ โอ้เก่งมากเลยนักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวลเนี่ยเขามองว่าเป็นเชฟเป็นพ่อครัวนะคะพ่อครัวเนี่ยปรุงอาหารต้องอร่อยถ้าไม่อร่อยเป็นไงคะฝีมือก็เป็นไง โรงแรมนั้นหรือร้านค้าแห่งนั้นก็ไม่มีคนมารับประทานดังนั้นคนที่เป็นเชฟก็ต้อง ทำกับข้าวอร่อยด้วยนะคะ เอามาละคราวนี้มาดูอีกอาชีพหนึ่งให้เด็กๆลองดูสิอาชีพอะไรอีก นักอะไรคะ โอ้นักสืบเก่งมากเลยนี่เขาสืบอะไรเนี่ยคนนี้ สืบสุนัขเอ๊ะสุนัขใครหายต้องสืบหรือว่าจะสืบเด็กๆหายมีไหมมีข่าวว่าเด็กๆถูกเขาจับตัวไป บางครั้งพ่อแม่เสียใจมากเลยมีอยู่รายหนึ่งเมื่อสัปดาห์ก่อนโน้นน่ะได้กลับมาได้ลูกคืนมาแต่ลูกไปเป็นขอทานอยู่20กว่าวันเห็นไหมคะ20กว่าวันเนี่ยวัยกี่ขวบ5ขวบเองนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็จับได้แล้วนะคะ เขาเรียกว่าคนที่จับเด็กไปเป็น คนที่พาเด็กไปเร่ๆขอทานเด็กก็เป็นไงกลายเป็นเด็กที่หวาดกลัวแล้วก็สุขภาพจิตไม่ดีด้วยนะคะนี่ไม่ได้ อ้าวอีกอาชีพหนึ่งให้เด็กผู้หญิงหน่อยเมื่อกี้มีนักเรียนผู้หญิงเขาบอกว่าเขาอยากมีอาชีพนี้ นะคะอาชีพอะไรคะลูกเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกัน อาชีพอะไรคะ พยาบาลนะคะพยาบาลกำลังถืออะไรประวัติคนป่วยแล้วก็มีเตรียมเข็มฉีดยามียาไปให้คนป่วยเราเรียกว่านางพยาบาลนะคะหลายๆอาชีพในชุมชนของเราเด็กๆก็จะเห็นแล้วว่าเรามีอาชีพหลากหลายอ้าวอีกอาชีพหนึ่งนักเรียนผู้ชายบอกว่าอยากเป็นมากเลย นะคะ ไม่รู้แหละอาชีพอะไรผู้ชายชอบ มาดูพร้อมกันนะคะอาชีพอะไรเอ่ยก่อนที่เราจะไปดูใบความรู้วันนี้อีกอาชีพสุดท้ายให้เด็กๆนะคะอาชีพอะไรคะ อาชีพทหารนะคะทหารเป็นรั้วของชาติดังนั้นนักเรียนผู้ชายมักจะชอบเป็นทหารเมื่อโตขึ้นหรือบางคนก็จะเป็นอะไรเนี่ย เป็นตำรวจนั่นเองนะคะเอาละค่ะวันนี้เราไปดูใบความรู้ต่อให้เด็กๆมาเรียนรู้ในเรื่องของอาชีพในชุมชนนะคะวันนี้อาชีพในชุมชนของเรา